สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักคนโสด นะครับ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน ของชาวราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะครับ เอ่อ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการดูดวงความรักคนโสด หรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีเมษนะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิด แต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คนโสดท่านใดชาวราศีเมษที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับ ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วนะ ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้เนี่ยก่อนดูอยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวง คลิปดวงความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณไปดูแล้วว่าไอ้คลิปนั้นนะแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่อะครับ อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ยยังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับ ขอให้ดูดวงคลิปดวงความรักคนที่มีคู่ของชาวราศีเมษไปเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดคนโสดท่านใดไปดูมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าเออมันไม่ตรงแล้ว อันนี้แหละแปลว่าแปลได้ว่าดวงคุณคนรักเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสด แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ คุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ชาวราศีเมษปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับ คนโสด ปัจจุบันคือนับตั้งแต่วันที่ลงคลิป นะครับ คือช่วงประมาณเวลาประมาณ ช่วงประมาณวันที่แปดมิถุนายนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าโหมกระหน่ำกระงานที่เข้ามาค่อนข้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พยายาม พยายามสู้พยายามไฟท์ในเรื่องงานให้ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้เป็นตามที่คาดหวังหรือตามลูกค้าต้องการเนี่ยคุณพยายามสู้มากๆเลยนะ ในเรื่องความรักเนี่ยคุณรู้สึกว่าขออยากพักไว้ก่อน รู้สึกเหนื่อย ความรักเนี่ยพักไว้เลยถ้าไม่ ไม่อยากมี เพราะว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ปัญหามันเยอะมากแล้ว ปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ในชีวิตคุณเนี่ย เรื่องการงาน เรื่องครอบครัว ฉะนั้นเรื่องความรักคุณรู้สึกว่าขอพักไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าเกิด มีคนแต่แต่อีกมุมนึงถ้าเกิดมีคนที่ดีดีจริงเข้ามาเนี่ย เรามองว่าคุณราศีเมษก็พร้อมที่จะศึกษาเปิดใจศึกษาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ โดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผมแบ่งไว้ให้นะแต่จะมีชาวราศีเมษคนโสดบางท่านเนี่ย นะครับส่วนน้อยมีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะ เอาล่ะมาดูเนาะระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายนคนโสดเป็นยังไงบ้างจ๊ะ คนโสดช่วงนี้รู้สึก <coughs> เออค่อนข้างทุ่มเทและฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องชีวิตเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาอีลุงตุงนางไปหมดเลยแล้วก็มันจะมีเรื่องเก่าๆคนมาขอความช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เข้ามาคนจะค่อนข้างหงุดหงิดเหมือนกันช่วงนี้นะครับมีความเบื่อหน่ายแต่ในเรื่องความรักเนี่ย คุณก็ ถึงจะช่วงนี้เรามองว่าคุณก็ยังไม่ได้ไปเจอใครที่ถูกใจมากนักต่อให้คุณมีคนมาแอบชื่นชอบชื่นชมหรือคุณไป เจอกิจกรรมอะไรแล้วแต่มีคนมาชื่นชมคุณเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกไม่ค่อยถูกใจนะครับยังไม่เจอยังไม่ได้เจอแบบที่ต้องการนะคุณก็เลยรู้เฉยๆไปก่อนในเรื่องความรักฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดใครมาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเรามองว่าคุณจะให้ระดับความสัมพันธ์แค่เพื่อนหรือดีไม่ดีไม่ได้มองเลยใครจะมายุ่งวุ่นวายฉันไม่ได้ไม่ได้สนใจฉันไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้นในเรื่องความรักนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายนล่ะคนโสดเป็นยังไงบ้างจ๊ะ คนโสดในช่วงนี้เรามองว่าคุณก็เหมือนเดิมเนาะทุ่มเทเกี่ยวกับงานแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีอารมณ์จิตตกเบื่อๆเซ็งๆเหมือนกันนะแบบมีความเหงาๆความเบื่อๆเหมือนมีปัญหามันเข้ามาเยอะพอมีปัญหาเข้ามาเยอะเนี่ยคุณก็มีความ จิตตกบ้างในบางส่วนนะครับแล้วก็มีช่วงนี้อารมณ์อยากจะมีแฟนจะเริ่มเกิดขึ้นเลย เริ่มคิดว่าอยากจะมีคนอยู่ข้างๆเนาะอยากมีแฟนเข้ามาเหมือนกันช่วงนี้อารมณ์มันจะค่อนข้าง เออไปทางอยากมีแฟนนะครับแต่ว่าถามว่ามันจะมีคนเข้ามาไหมเรามองว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาหรอกแต่คุณรู้สึกอยากเปิดรับให้ใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีเมษเป็นแค่นี้นะครับชาวราศีเมษคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูเรื่องคู่ที่เข้ามาในอนาคตเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนดูได้ตั้งแต่วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็เออชาวราศีสิงห์คนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับก่อนดูเนี่ยอยากรบกวนให้คุณกลับไปดูคลิปดูดวงความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะ ถ้าคุณไปดูแล้วไปตรวจสอบแล้วอะแล้วคุณรู้สึกว่าดวงคุณยังตรงกับดวงความรักคนที่มีคู่อยู่นะครับก็แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยมันยังไม่ได้หลุดจากกันก็ให้ดูดวงคลิปนั้นเป็นหลักไปเลยแต่ถ้าไปดูแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณสองคนหลุดออกจากกันแล้วนะครับคุณกลายเป็นคนโสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ มาดูกันเนาะ เอ่อชาวราศีสิงห์คนโสดว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยนับตั้งแต่เอ่อวันที่ลงคลิปหรือประมาณวันที่แปดมิถุนายนเนาะ ช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าอืมมีความเหงาไหมมันก็มีความเหงาความเหงาเหมือนกันนะก็อยากให้มีอยากให้มีคนเข้ามาเหมือนกันแต่คุณจะไม่ take action อะไรคุณจะไม่ทำอะไรคือจะจะไม่ได้ไม่ได้ดิ้นรนหาถึงว่าถามว่าอยากมีคนเข้ามามันมีอยาก แต่ให้ที่ไปหาเนี่ยไปดิ้นรนหาไม่เอานะแล้วก็ช่วงนี้ในราชาวราศีสิงห์หลายๆท่านจะมีการกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องคนเก่าๆมันแวบเข้ามาในหัวนะครับแต่คุณไม่ได้อยากกลับไปนะแต่หมายถึงว่ากลับไปคิดเฉยๆอะกลับไปถึงเรื่องราวต่างๆแค่นั้นเองนะครับในช่วงนี้ แต่คุณคุณเรามองว่าในใจคุณจริงๆอะโฟกัสกับคนใหม่ๆมากกว่าคือแบบว่าอยากให้มีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นคนที่ดีเพราะคุณรู้สึกว่าถ้าใครที่เป็นคนดีเข้ามาในอนาคตเนี่ยคุณพร้อมจะมอบความรักระยะยาวให้กับคนคนนั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าระหว่างวันที่เก้าถึง ยี่สิบสองมิถุนายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เอ่อเก้าถึงสิบห้ามิถุนายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองมิถุนายนนะครับ โดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผมแบ่งไว้ให้นะแต่จะมีชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ อ่ามาดูมาดูเก้าถึงสิบ ห้ามิถุนายนมิถุนายนก่อนนะว่าคนโสดชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้รู้สึกผมเห็นใครเขามีคู่มีความรัก happy ก็อยากมีเหมือนเขาบ้างเนาะมีอารมณ์อยากมีแต่เพียงแต่ว่า ก็ไม่อยากไม่อยากไปหาไม่อยากไป take action อะไรไม่อยากทำอะไรอยากแบบว่าให้เขาให้ให้มีคนเข้ามาเองนะครับคุณรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า ช่วงนี้เรามองว่าจริงๆชาวราศีสิงห์ถ้าคุณเปิดเปิดตัวเปิดโอกาสเปิดช่องทางนิดนึงอ่ะไขว่คว้านิดนึงอ่ะมันจะมีคนเข้ามาได้เหมือนกันนะเพียงเพียงแต่ว่าชาวราศีสิงห์ต้องเปิดโอกาส พยายามนิดนึงนะอย่านั่งเฉยๆถ้านั่งเฉยๆเนี่ยยืนยันว่ามันจะไม่ได้จะนั่งรออย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่หรือพวกที่เข้ามาที่มันหลุดเข้ามาได้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่ไม่ค่อยจริงใจหรือไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวถ้าเกิดคุณอยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวหรือคนดีๆเนี่ยพยายาม พยายาม ทำอะไรนิดนึงเนาะ แต่ระหว่างวันที่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบสองมิถุนายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้รู้สึกว่ามีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาไม่ตกกังวลนะครับโดนคำอาจจะโดนช่วงนี้จะโดนคำพูดคนอื่นพูดไม่ค่อยดีใส่ด้วยนะครับเรามาระวังนิดนึงเนาะมันทำให้คุณค่อนข้างอารมณ์ไม่ดีเลยแหละนะพอโดนเรื่องนู้นเรื่องนี้โดนเข้ามานะครับแต่เรื่องแฟนนี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีอารมณ์ไม่ดีพออารมณ์ไม่ดีเรื่องแฟนก็เลยไม่ค่อยอยากหาไปเลยไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสนใจเพราะว่าช่วงนี้ มันจะเป็นจังหวะที่คุณค่อนข้างมีอารมณ์มีน้ำโหค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเรื่อง มันพอคุณอารมณ์ไม่ดีอะอะไรก็ไม่อยากไม่อยากไม่ไม่อยากไปคิดถึงเรื่องแฟนอะเป็นฟิลอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์คนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูเรื่องคู่ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อธนูนะครับ ครับช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีธนูนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมนะครับ ดูได้ตั้งแต่วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็ คลิปนี้เนี่ย ชาวราศีสิงห์คนเอ้ยชาวราชาวราศีธนูคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูดวงคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรัก คนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะถ้าคุณไปตรวจสอบในคลิปความรักคนที่มีคู่แล้วอะแล้วรู้สึกว่ามันโอ้มันตรงอยู่มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรัก ยังไม่ได้หลุดออกจากกันก็ให้ดูดวงคลิปนั้นเป็นหลักไปได้ไปได้เลยเนาะแต่ถ้าไปดูแล้วไอ้ดวงความรักคลิปดวงความรักคนที่มีคู่เนี่ยแล้วมันไม่ตรงแล้วอะ อันนี้แปลได้ว่าคุณเป็นคนโสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะมาดูกันเนาะจ้าชาวราศีธนูคนโสดปัจจุบันเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงแปดพฤษภาคมแปดมิถุนายนนะว่าเป็นยังไง ช่วงนี้ก็รู้สึก มีความเหงาเหงาเบื่อเบื่อเหมือนกันแหละอยากเจอคนอยากให้มีคนเข้ามาเหมือนกันนะช่วงนี้มีความเบื่อหน่ายนะครับเหมือนต้องการกำลังใจเนาะแล้วช่วงนี้ก็จะมีไปแอบมองแอบเหล่คนนู้นคนนี้มั่งเหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สมหวังหรือมีอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับช่วงนี้คุณจะรู้สึกค่อนข้างเศร้ามีเรื่องคิดคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลานะครับช่วงนี้จริงๆคุณอยากให้มีคนเข้ามาแหละแต่เพียงแต่ว่า มันยังไม่มีไม่มีโอกาสที่จะมีเข้ามานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบสองมิถุนายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันเนาะเอ่อไพ่แบ่งเป็นสองชุดชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เก้าถึงเอ่อสิบห้ามิถุนายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองมิถุนายนนะครับ โดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้นะแต่จะมีชาวราศีเอ่อธนูคนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าธนูคนโสดเอ่อวันระหว่างเก้าถึง สิบห้ามิถุนายนเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าระวังนิดนึงเนาะ มันมีหลายๆอย่างไม่เป็นตามที่คาดคิดที่คุณหวังอะไรไว้อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรเนี้ยคุณหวังว่าต้องได้ต้องชัวร์ต้องแน่เปี้ยง ไม่ได้เลยไม่เป็นตามที่คุณคาดคิดเลยระวังไว้นิดนึงนะครับมันจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นเนาะส่วนในเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีคนมาสนใจคุณบ้างมีคนมาจีบจีบแต่ก็อาจจะมา พูดพูดทีเล่นทีจริงพูดนู่นพูดนี่กับคุณแต่ก็ไม่ได้มาจีบคุณจริงๆนะประมาณนี้คุณก็รู้สึกว่าทำไมไม่มีคนเข้ามาจริงจังสักทีเนาะเข้ามาแบบชัดเจนสักทีฉันอยากได้คนที่เข้ามาแบบจีบฉันจริงๆเลยมาคุยกับฉันจริงๆเลยอะไรประมาณนี้ที่มันชัดเจนอ่ะฉันจะได้ฉันจะได้แบบเอ้ย มีการสานต่อเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างมันแต่เออแต่มันยังไม่มีใครเข้ามามันยังมีแค่มาพูดคุยเฉยนะแต่มันไม่ได้ไม่ได้จริงจังต้องบอกอธิบายอย่างนั้นก่อนแต่ระหว่างวันที่เออสิบหกถึงยี่สิบสองมิถุนายนล่ะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ สิบหกถึงยี่สิบสองมิถุนายนช่วงนี้ก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเปลี่ยวๆนะ <laughs> อยากให้มีคนเข้ามาอยากให้จะจะได้เปิดใจมองคนอื่นช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอืม เบื่อเบื่ออยากออกไปเที่ยวด้วยแหละอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศอยากไปนู่นไปนี่เกิดขึ้นนะครับคุณจะมีความเซ็งๆเบื่อเบื่อเกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการไปแอบมองแอบเหล่คนที่ดูน่าสนใจแต่ก็น่าจะแอบมองแอบเหล่แอบส่องเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้ไปมีการจีบเจออะไรนะครับช่วงนี้จะมีการแอบส่องเยอะหน่อยแอบไปเหล่นู้นคนนี้คนนั้นก็น่ารักคนนี้ก็ดูดีแค่นี้นะครับมันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่เหตุการณ์จะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะจ๊ะก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูเรื่องคู่ที่จะเข้ามาเมื่อไหร่กันแน่เนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ